สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอำพรนอตฟู้ดนะคะ วันนี้แม่อำพรจะทำเมนูอะไรคะ
แกงไก่ใส่ฟัก
แกงไก่ใส่ฟักนะคะ อันนี้เรามาดูแม่อำพรปอก <laughs> ฟักกันนะคะ วันนี้เอาไส้ข้างในออกนะคะ เอาฟักไปล้างแล้วก็หั่นนะคะ นี่คือฟักที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ฟัก นี่เป็นเนื้อไก่ย่างของเรานะคะ แม่อำพรเอาไปย่างแล้วนะคะ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นนะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะ เสียงปกไก่นะคะ เอาชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยเหรอแม่ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำพริกพร้อมปลาร้านะคะ น้ำพริกแกงแม่อำพรนะคะ ใส่ไก่ลงไปนะคะ เนื้อไก่ที่แม่อำพรย่างแล้วเอามาหั่นนะคะ นี่คั่วไก่จนหอมนะคะ ใส่คนอร์ลงไปสองก้อนนะคะ หนึ่งก้อน สองก้อน โอเค เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่ฟักลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ 2 ช้อนนะคะ ต้มทิ้งไว้รอจนฟักสุกนะคะ ใส่ผักชะอมลงไปนะคะ กับผักอะไรเนี่ย
ผักคูผักกุนก
ผักอะไรอ่ะ ผักชะพูเหรอ
ผักละกับผักกุนก
เอาละเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ต้องชิม
ได้นะ
เอา เอา
เอ้ยเอ้ย
คือโนไทยละเจ้า เดี๋ยวกินหัวเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงฟักใส่ไก่ของเรานะคะ